สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเฟิร์สอีกแล้วนะครับวันนี้พามาดู Heritage นะครับ เห็นไหมเป็นปียี่สิบสองนะสีดำแดง two-tone คันนี้เป็นท่อใบเดียวหล่อเลยผมมองว่ามันสวยไงแล้วโปรโมชั่นดีราคาพิเศษก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคันนี้ไม่ทำอะไรเลยเปลี่ยนท่อใบเดียวทรงสวยคลาสสิกแบบสมคำว่าเป็นฮาร์เลย์มากมาดูครับว่ามันสวยไงนะสีนี้ผมชอบราคาดี เปลี่ยนท่อใบเดียวไม่ได้จูนไม่ได้อะไรเลยนะครับ big radial นะเห็นไหม ง่ายๆ ดำแดงนะสี two-tone ราคาพิเศษนะโปรดีมากนะใช้เงินออกรถหลักหมื่นอ่ะหายไปเป็นแสนอ่ะ อืมชิวๆ ยิ่งโดนแดดยิ่งสวยอ่ะผมบอกเลยสีเนี้ย Heritage ยังไม่ได้จูนนะเดินเบารอบก็อยู่ประมาณ แปดร้อยเก้าร้อยนะครับเห็นไหม เดินเบาก็ไม่ดัง นี่ผมจ่อไม้ประมาณนี้นะเห็นไหมเห็นไม้ไหม ก็ประมาณนี้ครับเตรียมส่งพี่ทรายนะจัดให้แล้วนะครับรอมานานมากจัดให้เรียบร้อย สวยงามครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เฟิร์ส พัทยานะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Heritage ปียี่สิบสองนะปียี่สิบสามแล้วก็มีตอนนี้รถค้างสต็อกเรามี Breakout กับ Heritage นะครับที่เป็นปียี่สิบสองนะพร้อมส่งราคาดีจัดให้ครับ